อะไรกูฮิวแล้วกูฮิวไปแล้วกูเกือบตายเนี่ยไอ้เหี้ย
อันไหนฮะไหนฮะ เฮ้ยมองไม่เห็นเลยฮะ ไหนขอดูชัดๆได้ไหม อันไหนขอเสียงให้น้องเบสคำสิงห์หน่อยแล้ว หนูไปหลบอะไรอะ หนูไปหลบอะไรฮะ อะไรนะ แล้วผมอยากให้ทุกคนลองหันไปดูแม่อ้อยนะครับแม่อ้อยอะไรขอเสียงให้แม่อ้อยหน่อยแล้ว โอ้โห นี่คือแม่ของน้องเบสคำสิงห์นะฮะโอ้โหแม่น่ารักมากเลยฮะ อ่ะเงียบเลยฮะคืออะไรฮะ โอ้โห ตรงไหนฮะ
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れない。